God did not start loving us when we got saved.
พระเจ้าไม่ได้เริ่มรักเราตอนที่เราได้รับความรอด
He has always loved us.
แต่พระเจ้ารักเรามาตลอดเลย
He never stopped loving the human race.
พระองค์ไม่เคยที่จะหยุดรักมนุษย์ทุกคน
He never abandoned the human race.
และพระองค์เองไม่เคยมีความรู้สึกที่อยากจะทอดทิ้งมนุษย์แม้แต่คนเดียวเลย
Good morning, everyone, and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Once again, we're so glad to spend this time together with you in God's Word.
เราเองก็รู้สึกดีใจที่ได้ใช้เวลาในเช้าวันนี้เพื่อที่จะศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกันกับทุกๆคน
Now, if you just found out about our channel,
ถ้าคุณเองเพิ่งจะพบช่องของเราในวันนี้
please do subscribe.
ยังไงอย่าลืมที่จะกด subscribe ด้วยนะครับ
There are lots of contents in our channel that will help you in your walk with God.
เพราะเราเชื่อเลยว่าในช่อง YouTube นี้เรามีคำเทศนาดีๆมากมายซึ่งจะเป็นการช่วยการดำเนินชีวิตของคุณกับพระเจ้าได้อย่างยอดเยี่ยมเลย
The greatest need of our lives is intimacy with God.
สิ่งที่เราจำเป็นที่สุดในชีวิตของเราก็คือการสร้างความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับพระเจ้า
And really, the understanding of God's Word prepares our hearts for intimacy with God.
และความเข้าใจที่เรามีเกี่ยวกับถ้อยคำของพระเจ้าก็จะทำให้เรานั้นน่ะรู้ว่าเราสามารถจะสนิทสนมกับพระเจ้าได้
Why? Because God primarily reveals Himself through the Word.
เพราะพระเจ้าเองก็จะเปิดเผยพระองค์เองให้เราได้รู้จักผ่านทางถ้อยคำของพระองค์
So if you want to be a blessing to others, please share these videos also.
และถ้าคุณเองอยากจะเป็นพระพรให้กับคนอื่นๆคุณก็สามารถที่จะแชร์วิดีโอนี้กับเขาได้ด้วย
All right, we'll go to today's scripture. We'll look at the book of Ephesians.
เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูในพระคัมภีร์เอเฟซัสด้วยกัน
Ephesians 2, 4-5 says,
ในเอเฟซัสบทที่2ข้อที่4ถึงข้อที่5ได้บอกว่า
But God, who is rich in mercy, because of his great love with which he loved us, even when we were dead in trespasses, made us alive together with Christ. By grace you have been saved.
แต่พระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระกรุณาเพราะเหตุความรักอันใหญ่หลวงซึ่งพระองค์ทรงรักเรานั้นถึงแม้ว่าเมื่อเราตายไปแล้วในการบาปพระองค์ยังทรงกระทำให้เรามีชีวิตอยู่กับพระคริสต์ซึ่งท่านทั้งหลายรอดนั้นก็รอดโดยพระคุณ
The Bible very clearly reveals the spiritual condition of man in Adam.
ตรงนี้เนี่ยพระคัมภีร์ได้เปิดเผยให้เราเห็นถึงสถานภาพของมนุษย์ที่อยู่ในอาดัม
Something happened in the Garden of Eden that affected all humans spiritually.
มันมีบางอย่างที่เกิดขึ้นในสวนเอเดนตรงนั้นและส่งผลกระทบกับชีวิตของมนุษย์ทุกคนเลย
When Adam chose independence from God,
เพราะเมื่ออาดัมเลือกที่จะดำเนินชีวิตโดยไม่พึ่งพา พระเจ้า
there was a change in his spiritual condition,
มันก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในวิญญาณของ เขา
which is separation from God,
ซึ่งทำให้วิญญาณของเขานั้นถูกแยกขาดจากพระเจ้า
separation from the plan of God,
ทำให้ชีวิตของเขานั้นไม่ได้อยู่ในแผนการของพระเจ้าอีกต่อไป
separation from the blessing of God.
ทำให้ชีวิตของเขาถูกตัดขาดจากพระพรของ พระเจ้า
And what happened to Adam spiritually affected the whole human race.
และสิ่งที่เกิดขึ้นกับวิญญาณของอาดัมนั้นก็ส่งผลกระทบไปถึงมวลมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้
But because of God's great love,
แต่เป็นเพราะความรักอันใหญ่หลวงของพระเจ้า
He had a plan of redemption which was accomplished through his son Jesus Christ.
พระองค์จึงได้วางแผนการไถ่มนุษย์ทุกคนเอาไว้โดยการที่พระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์นั้นจะเสด็จมาแล้วก็ทำการไถ่นี้ให้เสร็จสมบูรณ์
And this redemption is in Christ is the greatest proof of how much God loves us.
แล้วการไถ่ในพระเยซูคริสต์ตรงนี้ก็จะเป็นหลักฐานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เป็นข้อพิสูจน์ให้เราเห็นว่าพระเจ้าทรงรักเรามากขนาดไหน
God did not start loving us when we got saved.
พระเจ้าไม่ได้เริ่มรักเราตอนที่เราได้รับความรอด
He has always loved us.
แต่พระเจ้ารักเรามาตลอดเลย
He never stopped loving the human race.
พระองค์ไม่เคยที่จะหยุดรักมนุษย์ทุกคน
He never felt wanting to abandon the human race.
และพระองค์เองไม่เคยมีความรู้สึกที่อยากจะทอดทิ้งมนุษย์แม้แต่คนเดียวเลย
The scripture here says,
ในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ได้บอกว่า
because of his great love.
เพราะว่าความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์
Not just love, but great love.
ไม่ใช่แค่ความรักธรรมดาเท่านั้นแต่เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่มีต่อเรา
I think with our limited understanding, we cannot comprehend the greatness of God's love for his creation.
ด้วยความเข้าใจของเราเองบางครั้งไม่สามารถทำให้เราเข้าใจถึงความรักอันใหญ่หลวงที่พระเจ้าทรงรักเราได้
Even the person who hates God right now,
ต่อให้คนคนนั้นอาจจะรู้สึกเกลียดชังพระเจ้าอยู่ในขณะนี้
he loves them with a great love.
พระเจ้าเองก็ยังคงรักเขาด้วยความรักอันใหญ่หลวงของพระองค์
Even the person who is in deep darkness and rebellion,
ต่อให้คนคนนั้นเนี่ยจะตกอยู่ในการดื้อรั้นในการกบฏต่อพระเจ้าอย่างรุนแรง ก็ตาม
God still has great love towards that person.
พระเจ้าเองก็ยังมีความรักที่ยิ่งใหญ่ให้กับคนคนนั้นอยู่
God's love is beyond our full understanding.
ความรักของพระเจ้าเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำให้เราเข้าใจได้ด้วยสมองของเราหรือความเข้าใจของเราเอง
And because He loved us with a great love,
และเป็นเพราะพระองค์ทรงรักเราด้วยความรักที่ใหญ่หลวงนี้
even when we're dead in our trespasses in Adam,
ต่อให้ตอนที่เราอยู่ในอาดัมนั้นเนี่ยเราเองก็ได้ตายอยู่ในการบาป
He reconciled us to Him.
พระองค์ก็ยังหาทุกวิถีทางที่จะนำเรากลับมาคืนดีกับ พระองค์
The Bible here says He made us alive together with Christ.
ตรงนี้พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ทรงทำให้เรามีชีวิตอยู่ด้วยกันกับพระคริสต์
I just want us today to Just take some time to celebrate the great love God has for us.
วันนี้ผมอยากจะให้คุณได้หาเวลาที่จะขอบคุณพระเจ้าแล้วก็เฉลิมฉลองถึงความรักอันยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าทรงมีต่อคุณ
And notice here in verse 4 also it says
และในข้อที่4ตรงนี้ก็ยังบอกอีกว่า
that God is rich in mercy.
พระเจ้าเองนั้นทรงเปี่ยมไปด้วยความเมตตา
He's not only merciful,
พระองค์ไม่เพียงแต่เป็นพระเจ้าที่มีความเมตตาเท่านั้น
but He's rich in mercy.
คือแต่พระองค์นั้นเปี่ยมหรือว่าร่ำรวยพระองค์มีความเมตตาให้กับเราอย่างมากมายเหลือล้น เลย
In other words, His mercy never runs out.
แล้วความเมตตาของพระองค์นั้นก็ไม่เคยที่จะหมดลงจากชีวิตของเรา
We should celebrate this mercy of God towards us.
เราก็ควรจะฉลองขอบคุณพระเจ้าสำหรับความเมตตาที่พระองค์ทรงมีต่อเราด้วย
Before I used to have a question.
เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยมีคำถาม
What is the difference between grace and mercy?
ว่าอะไรคือความแตกต่างระหว่างพระคุณกับความเมตตา
Grace simply means
พระคุณจริงๆก็หมายถึง
God giving us blessings we don't deserve.
พระเจ้านั้นน่ะได้ให้พระพรกับเราซึ่งเป็นสิ่งที่เราเองก็ไม่ได้คู่ควรจะได้รับเลย
That's what grace is.
นั่นก็คือความหมายของพระคุณ
It's also called favor
หรือว่าเรียกว่าเป็นความโปรดปรานก็ได้
or undeserved favor.
หรือเป็นความโปรดปรานที่เราได้รับทั้งที่เราเองก็ไม่ได้ประพฤติดีเลย
But what is mercy?
และอะไรคือความเมตตา
Mercy is God not giving us what we deserve.
ความเมตตาก็คือพระเจ้าไม่ได้ให้ในสิ่งที่เราสมควรจะได้รับ
God's mercy means
ความเมตตาของพระเจ้านั้นหมายถึง
that even though we deserved eternal separation from Him,
ต่อให้เรานั้นสมควรที่จะถูกแยกขาดจากพระองค์ตลอดไป
because God did not turn away from us, we turned away from God.
เพราะอย่าลืมนะว่าตั้งแต่แรกเนี่ยพระเจ้าเองก็ไม่เคยที่จะหันหลังให้เรา เราต่างหากที่เดินหันหลังให้ พระเจ้า
And so we deserved eternal separation from Him.
เราเองก็สมควรที่จะต้องถูกแยกขาดจากพระเจ้าตลอดไป
But in His mercy, He did not give us what we deserve.
แต่ในความเมตตาของพระองค์ พระองค์ก็ไม่ได้ให้ในสิ่งที่เราสมควรจะได้รับ
But He gave us eternal life with Him through Jesus Christ.
พระองค์กลับให้เราได้มีชีวิตนิรันดร์อยู่ร่วมกันกับพระองค์โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์และการไถ่ของพระองค์
We deserved His judgment, His punishment.
เราจริงๆสมควรที่จะให้พระเจ้าเนี่ยลงโทษพิพากษาเราด้วยซ้ำ
Because even though He loves us,
ถึงแม้ว่าพระเจ้าจะรักเรา
He's righteous and He has to judge our sin.
แต่อย่าลืมว่าพระเจ้าก็ยังเป็นพระเจ้าที่ชอบธรรม พระองค์จำเป็นที่จะต้องตัดสินความบาปของเราด้วย
But he did not give us what we deserve.
แต่พระองค์เองก็ไม่ได้ให้ในสิ่งที่เราสมควรจะได้รับ
We deserve punishment, we deserve condemnation, we deserved His wrath.
เราสมควรที่จะให้พระเจ้าโกรธ เราสมควรที่จะให้พระองค์พิพากษาลงโทษเรา
But instead, He gave us His goodness.
แต่แทนที่พระองค์จะทำแบบนั้น พระองค์กลับแสดงสิ่งที่เป็นความดีของพระองค์กับเรา
And He caused His Son to take our judgment and punishment at the cross.
ด้วยการยอมให้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์นั้นจะต้องรับโทษจะต้องโดนพิพากษาโดนสาปแช่งแทนเราที่บนกางเขนนั้น
One of the ways we understand God's heart
แล้วในทางหนึ่งที่ทำให้เราเองได้เข้าใจถึงหัวใจของพระเจ้า
is through His mercy He has given to us,
ก็คือผ่านทางความเมตตาของพระองค์ที่พระองค์เองได้ทรงให้กับเรา
and through His grace that He revealed unto us.
และก็โดยผ่านทางพระคุณของพระองค์ที่พระองค์เองได้ทรงเปิดเผยกับเรา
These are not unnecessary details.
รายละเอียดตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก
God wants us to see Him, know Him through His mercy and His grace.
พระเจ้าต้องการให้เราเห็นพระองค์แล้วก็รู้จักพระองค์ผ่านทางพระคุณและก็ความเมตตาที่พระองค์ทรงมีต่อเรา
And so today, if you're feeling condemnation,
ในวันนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเองเนี่ยจะต้องโดนกล่าวโทษแน่ๆจะต้องได้รับโทษแน่ๆเป็นเพราะว่าการกระทำในอดีตที่
because of your past actions,
ผ่านมา
maybe because of the way you have lived your life.
หรือวิธีการใช้ชีวิตของคุณ
And obviously, God does not condone all those things. God does not approve of those things.
แต่แน่นอนนะว่าพระเจ้าไม่ได้มองข้ามสิ่งต่างๆเหล่านั้นไปเฉยๆหรือว่าพระเจ้าเองก็ไม่ได้แบบเห็นด้วยหรือยอมรับในทุกการกระทำของเรา
But I want you to understand that He's rich in mercy.
แต่ผมเองก็อยากจะให้คุณเข้าใจว่าพระองค์เองก็มีความเมตตาให้กับเราอย่างมากมายจริงๆ
He does not give us what we deserve.
พระองค์ก็ไม่ได้ให้ในสิ่งที่เราสมควรจะได้รับเลย
He gives us what we don't deserve.
แต่พระองค์ให้ในสิ่งที่เราไม่สมควรจะได้รับต่างหาก
And I want you to rejoice today and remove that voice of condemnation from your heart.
วันนี้ผมอยากจะให้คุณได้ชื่นชมยินดีขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งนี้เพื่อที่จะขจัดเสียงแห่งการกล่าวโทษที่มันกำลังทำงานในหัวใจของคุณออกไป
That God is being merciful to you right now.
และให้คุณมั่นใจเลยว่าพระเจ้านั้นยังคงให้ความเมตตากับคุณเสมอแม้แต่ในขณะ นี้
That God is being merciful to your family.
และพระเจ้าก็มีความเมตตาให้กับครอบครัวของคุณเสมอเลย
And because of His mercy and His grace,
เป็นเพราะความเมตตาและพระคุณของพระองค์
you will continue to see His goodness, His deliverance in every area of your life.
คุณก็จะได้เห็นความช่วยเหลือหรือว่าการช่วยกู้การกู้คืนต่างๆในชีวิตของคุณอย่างแน่นอน
The Bible says every morning His mercies are new.
พระคัมภีร์บอกว่าความเมตตาของพระองค์นั้นก็สดใหม่ทุกเช้า
Thank God that He does not treat us as we deserve.
ก็ขอบคุณพระเจ้าจริงๆที่พระองค์ไม่ได้ปฏิบัติกับเราอย่างที่เราสมควรจะได้รับ
But He treats us as Jesus deserves.
แต่พระองค์นั้นปฏิบัติกับเราอย่างที่พระเยซูสมควรจะได้รับต่างหาก
And the Bible says
และพระคัมภีร์ก็ยังบอก ว่า
it is His goodness that leads us to repentance.
เพราะความดีของพระองค์นี่แหละที่นำเราไปสู่การกลับใจใหม่
When we see the mercy of God, the grace of God,
เมื่อเราได้เห็นความเมตตาและก็พระคุณของพระเจ้า
our heart will be transformed.
เราก็จะเห็นว่าหัวใจของเรามันก็จะเปลี่ยนไป
We will see how much God loves us.
เราก็จะยิ่งเห็นมากขึ้นว่าโอ้โหพระเจ้ารักเรามาก จริงๆ
And we will have this supernatural desire to live for Him.
และจะทำให้เรานั้นมีความปรารถนาเกิดขึ้นที่อยากจะดำเนินชีวิตเพื่อพระองค์
To do things in ways that will please Him.
ที่เราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้พระเจ้าทรงพอพระทัยเสมอ
Not because we are afraid of Him,
แต่ไม่ใช่เพราะว่าเรากลัวพระองค์นะ
but because our hearts have been touched by His mercy and grace.
แต่ว่าหัวใจของเรานั้นน่ะมันท่วมท้นไปด้วยความดีแล้วก็ความเมตตาพระคุณของพระเจ้าเหลือ เกิน
I hope that this is a good reminder for all of us today
ผมก็หวังว่าเช้านี้น่าจะเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนกับเราอีกครั้งหนึ่ง
that God loves us with a great love
ว่าพระเจ้าทรงรักเราด้วยความรักอันใหญ่หลวงของพระองค์
and that God is rich in mercy.
และพระเจ้าเองก็ทรงเปี่ยมไปด้วยพระเมตตา
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you for this day.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้
Lord, I just pray for anyone watching right now who may be going through condemnation in their hearts.
พระเจ้าลูกขออธิษฐานเผื่อใครก็ตามที่กำลังดูอยู่ในขณะนี้แล้วรู้สึกว่ามันมีเสียงของการกล่าวโทษที่กำลังทำงานอยู่ในจิตใจของเขา
I pray that by your Spirit, you'll reveal your mercy and grace in a greater way.
ลูกขออธิษฐานว่าโดยพระวิญญาณของพระองค์พระองค์เองจะเปิดเผยให้เขาได้เห็นถึงพระคุณและความเมตตาของพระองค์ที่มีกับเขาอย่างมากมายเหลือเกิน
We thank you for a favor-filled day today.
เราขอบคุณสำหรับวันนี้ที่เต็มไปด้วยความโปรดปรานของพระองค์
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, thank you for joining us. We'll see you again.
ขอบคุณมากนะครับที่วันนี้มาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกันกับเราและพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่